สวัสดีครับผม สวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม วันนี้ขีมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันพุธที่ 20 กันยา 2566 ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 18 ออก 7700 เลขล่างก็ออก 47 บน 00 ล่าง 47 ของแอดกับบ่เขาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยจับคู่บ่ถือ แต่เลขวิ่งรูด 1 กับ 4 ก็ให้เน้นที่ 4 กับเขาอยู่เนาะพี่น้อง เลขวิ่งรูดกับเขา 4 อยู่ แต่จับคู่บ่หมดมันหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะ46ก็จับ แต่ 47บ่จับเนาะพี่น้อง จับแต่ 46 เลขออก 47 จับบ่ถือ จับบ่หมดคันจับหมดมันก็สิหลายคู่ เนาะเราก็มาตามกันต่อ วันพุธที่ 20 ลาวพัฒนา คือเก่าเนาะพี่น้องบ่เคยเปลี่ยน 0 0 2 3 4 5 7 8 จับวินเอาอยู่ในแหละพี่น้อง จับวินเราอยู่ใน4คู่นี่แหละ จับคู่บนล่าง จับคู่บนล่าง 52 53 57 42 43แซ่บอะไรตัวนี้ มึกซึม 47 48 72 73บนล่างวิ่งรูด 4บนล่างวิ่งรูด 4กับ2บนล่างวิ่งรูด4กับ2 เน้น4คือเก่าพี่น้อง เน้น4คือเก่า ส่วนตัวเน้นจับคู่ก็สิเน้นติด4แต่บ่เน้นให้หลายนะพี่น้อง แต่ว่าติด4มันก็หลายอยู่ติด4มันก็4คู่ แต่สิเน้นให้2คู่42 43เน้นให้2คู่2หาง พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแนวทางลาวพัฒนาวันพุธที่20กันยายน2566ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่าง00 23 45 78ส่วนจับคู่บนล่าง52 53 57 42 43 47 48 72 73ส่วนตัวเน้นก็42 43เน้น2คู่2หางพี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งถ้าบ่มักก็ผ่านไป ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสู้ผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อเรื่อยๆเฮงกันสู้ผู้สุคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กับแนวทางลาวพัฒนา เซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม